รถใหญ่ร้ายมันแรนผ่านตลอดเสียงมันดังนี่แหละฮาล่าไอ้บ้าบาเน,กกนาี่ยนะทุกคนเนาะมาบ้านฮัจิดายให้เบิง้งบ้าบ้าช่วงทำเนี่แหละเวลาครับตอนทำไปชงฟองเฮาจิบุรีไายลายบันไดเนาะมาจิดายเองเง้ยยอยให้เบิงเบ้ง,งนะครับไอิพ่อเนาะนะเนาะเนาะที่เห็นเขาหมักปกลูกเนี่ยคนไทยเ,ยเป็นหมักปกลูกไอ้ไบร์คางทางมันงามดีสีเหลืองๆพอ,อแล้วโอ๋โอ,อขาดเลย มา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 กระเบียบมันงามเนาะคาร์ียิราซีเนปเพิ่ง็เดินกันเนี สบายดีมีสุขสุขทุกคนเด้อไม่มาพบมาบอกับสองมาย้อนไฮไลท์คือเก้าพี่น้องสบายดีบรว่าพี่น้องที่อยู่ทั้งทางไทยแต่ทางลาวเนาะวันนี้ครับมาพบมาบอกกันคือเก้าวันนี้มาย้อนไอ้มีส่ชมพองเนาะทุกคนเนาะสชมพองขนมป่าเดี๋ยวมาย้อนจิถ e, ่ายบรรยากาศการสชมพองให้ทุกคนเบิ่งเนาะมีชงตู้เ huh. สื้อผ like, ้าโต๊ะแป้งแล้วก็เคาน์เตอร์พ่วงเนาะอันนี้มาย้อนจิตไายบรรยากาศการไปชมพองเนาทุกคนเบิ่ง มาดนแล้วคราบวันทายนะทุกคนน้องวันทายทุกคนเบิ่งฝากทุกคนกดติดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้พยองเลยเด้อทุกคนกดคลิปพยองเลยเด้อเป็นกำลังใจให้เราเนาะวันนี้เที่ไปชมคลองและช่วงสายๆเนี่ยยังหน่อยนะไปชมคลองที่ถ่ายบรรยากาศบรรยากาศการชมคลองดนและวันทายนะทุกคนเนาะแล้วทุกคนเด้๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวเราไปเบิ่งเบิกคลองเลยเดี๋ยวพยองจะให้เบิกคลองเนาะที่เราจะไปชม นี่ตูน้นะุ่กคนนะอันนี้ตูเ้เส้าที่เราจะไปชงให้ลูกค้าสองพันกว่าบาทไปนะจะไปชงให้ลูกค้าโดนแล้ววายองบริทายคลิปไปชงคลองนะมันบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายกล่องอยังกับ,บุมี่เนาะก,ก็เลยบริทายหางเงินซื้อกล่องโกโก้กันทุกคนเอ้ย งเงินซื้อกองโกโก้กันตะกี้ทายตขักเลยบ้านคลิปนี่ละตับที่เราจะไปโชว์ให้ลูกค้าเน้เายางไปพังนะน่ไปเบิ่งไอ้ต๊ะแป้งกับค้าเตอร์อันนี้เป็นหนาล้านนะเป็นหนาล้านนะหนาล้านมึงมายองทำงานแต่เสายังไ่ทันได้มีไฟมาเลยเงินเสาอยู่เนาะ ตะแก่ชุมตะแก่ชุมเจ๋งปามาอันนี้ทีเป็นขาเตรอเนาะขาตเตอแปลชิพเซนนะทุกคนขาเตร์นากรบเบ้อ,อง,วงว่างหรือว่าว่างเต้าว่างยังก็ได้เท็บับข่าวไรถ้าว่าช่อที่ยากเองกชื่อหนึ่งก็คือว่าตู้ว่างเต้าอะไรชีสวยงามตอนนี้ประมาณสองพันกว่าบาท ปอยู่แถวเขตอำเภอพันธุทองแถวพนัดแถวอำเภอพันธุทองมาสื่อได้เด้อนบมายองเด้อลานอยู่ต้องขามูมบา่บ้านโทวิกาท่านคนแถวชุมวัดโค้งทรงไฮซี่เด้อแถวเขตเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวแป้งนะท่านคนอันนี้เป็นตัวแปง้งตัวแป้งราคาพันกว่าบาท สามอย่างเนาะครับทไปชมนะแล้วก็ประมาณวันที่เก่าวันที่เก่าพวกวัชิรไทยเรื่องบริทัยเนาะวันที่เก่าก็มีส่งพวกเตียงที่นอนแล้วก็มีตู้เสภาเนาะวันที่เก่าที่เก่าที่ซิปแหละที่เก่าบุคลานักจ้องจ่ายเงินหมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับทีไปชงอีกเืหนึ่งวันของวันจันทร์วันคานนั่นแหละ นี่อันนี้เป็นตัวแปลงสามยางนะทุกคนเนาะสามยางอ่ะจิปส่งอันนี้เป็นข้างในหลานไอ้แผ่นกล่องให้เบิ้งหลานใหญ่เลยยามานเนี่ยแหละมีบอกที่น่องที่นอนมีหลายอย่างมี่ที่นอนเตียงว่ายังพ่กท่านไห้เอาออกว่าพวก,กท่านไห้เอาคลองออกมันมันยังแดบอยู่ก็เลยให้พวกใดเอาคลองออกเนาะโต๊ะกับโต๊ะกับเข่าก็มีเนาะโซนเนี่ยเป็นตัวสภาคือกัน ใกล้ถนนเสียงรถมันดังนะติดถนนเลยหนาถนนเลยนะอันนี้คิไปออกบุระออกสุนบุรีทางตรงนี้ไปออกสุนบุรีไปกวัวมือเนาะอันนี้ก็สีออกบุระชาเชิงเศร้าเนาะไปพนาดทางนี้รถใหญ่ร้ายมันแล่นผ่านตลอดเสียงมันดังนี่แหละนาลาประม่าในนุนกคนเนาะ วัง้ัจิทายให้เบิ่งมากช่วงทำนี่แหละเว่าครับตอนทาไปชงคลองฮัจิดุลิทายลายบันไดเนาะฮาจิ่ายเี้ย่ายให้เบิ่งนะครับิพ่อเนานังนั่งนี่โซฟาเนาะโซฟาเป็นหนังโซนโซฟาก็มีแต่โซฟาแล้วก็เรีบครองหลายโซนในตู้เสภา้รก็มีโซนโซนนึง ข้างในก็จะเป็นพวกิี่นองที่นอ,นอเต็มอญญาญะเลยอันนี้ตัวบ่ยองประกอบเองเข้ามาเป็นกล่องส่งมาเป็นกล่องให้แล้วเขาก็มานาั่งประกอบประกอบยากขนาดเป็นซองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรแบบได้เอาะตัวต้นมันยิ่งเป็นซากมาให้มาตรงยิ่งไงแค่นั้น ล่างนินซักมาให้ผูตรงอะไรนะทุกคนเราเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนไหนไปเจอกันตอนสงครงดีกว่าเนาะเดี๋ยวอคลองขึ้นรถขึ้นยังเดี๋ยวเราเจอกันครับจับ,จ,บจับไปดิครับตัวไว้บอกเจเดิหนหา มรแม่ันเ,มน,น,มน,เมนมันเมืดมันเน,นเนี่ยตอน,นแทงเนาะห่างยอะมัน่คอยชันมาได้เขาว่าน้ำเพิ่มทุกคนห่างท่องทีช่องหาลอยวะเมื่อนี้ มาน้ำเพื่อ้องนาฬิกาแนบไปวันดีกล่องนะแนบไปสวัสดีครับแ่บไหวไหมเพื่อไวพระไหวพระเสด็จลูกห้องนาฬิกาทุกคนมุงเข้ามาไทยมุงนี้แหละมุงเข้าลอยกระทงมุงงานรอยกระทงมุงเข้ามาไทยอยู่บ้างนี้นะเนาะอันนี้ฮะาที่ไปส่งคลองอยู่บางนาง พอเลยกาวงเวียนมากเรียบสายเรียบคัวออกมาวงนาเขาสูบา้างนั่งแต่ไปบ่หอดวงเวียนไก่นะทุกคนมนันเองที่นี่เงี้ยเซียงอยู่บ่เ่าเสียงไ่เงี้ยกาที่คอยเด้เอะอ็โถดกอไพ่นำลายลายเพราะว่าบรายเอากล่องออกข้างนอกเนะบาะปั๊วสายค้าตังมันาจากชิบชาตแห้งบรไยคลิปบรรยากาศ 啊。 ยังเรื่องงามเลยนี่ดอกไม้ดอกยังว่าวะเขาเอิ่นดอกยังว่านี่วะน่าตะโกนเขาเอิ่นดอกเนี่ยวะนี่วะใครโผคอ,อ,อเเมเมนต์มาบอกเด้อเน่เน่เน่ว่าย่องยัางโมโหสื่อเลยเนาะที่เห็นเขาหมักปลูกเลยคนไทยเป็นหมักโผไปไหว้กลางทางมันงามดีสีเหลือง <c oughs> เลื้งเห็นวะตะโกน ขควไเลียงควไนั่นะอากาศนะดีดีนส่คองหอนๆแล้วโอ้โหขาดเลยมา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 ถอยหลังถอยหลังข่ามาเลยข่ามาเลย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 พ่อว่าว่ นะแกแกกางอีไบรรยากาศดีเลยแกนจะพาทุกคนมาเปนองน้ำก็จะมีปตาวางเรียงต้า บรรยากาศดีคักไก่ล,ล่องนานอันนี้งทเป็นโรงงานโรงงานทานหินลมมันช่ขาวพังนี่ไม่พังบรรยากาศดีคักทุกคนน่าจะไปเอาคลองลงนะทีทายเป็นประมาณนี้บรรยากาศมากมั๊กเจมาเลยเจียงนังได้รถ ยาคองโลง่ะตลโล,เ,ลเขาลงไปไหมเข้าบร่ได้รอแน่ได้ล่กลกลูกค้าขาไปใช่แมนแมนว่ห่อ,องตอนไ้เข,า,ขามาอยู่ยังลูกค้าเขาก็ล่งเขาบอกเข้าท่าเขามาเลยก็ล่งเลิมเขาโอ้ห่องงามเลยทุกคนเื่อนอะไรบารักาวขาเลเล คองไงเดี๋ยวเล่นี่ยขังเลยพระทันนได้เอาคองขาเนะฮะกระเบีงมันงามนะขังเลยยาีเมเดินแบบนี้แหละพระธานนได้ิดแอร์เลยนี่บอกรกคาเล้วแ้เขาสื่อแอร์ แค่นี้ฮะอย่เอาฟองลงนะทุกคนฟองลงกน อันนี้ถ่ายจะเห็นไหมนะ ร้ส่งพืง้นที่วันนี้มากครับเจใหญ่เพื่นมากมีตัวแปลงตัวแปงแ้งราคาตวเสืเอพาราทุกคนตัเือาีมี่เขาเตอร์เขาเตอร์นากระเบีองที่เขาพายกระเบงต้นคลิอะไรเนาะวาบรรยากาศทั้งรังเย็นแห้งเีทุก ทองพางามกันนะขากเรียนนี่เข้านาที่ทรมนาที่ทรมหันลังเจก,กันนะฮอนี่นาที่เหตุอีกแค่ไม่แอะไรวะไปเอ๊ะอะไรยังไงวะ